สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพอกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะสาวหม่องก็พาพี่น้องมาเลาะทุ่งเลาะทาคือเก่าละค่ะ มาเบิ้งน้ำเบิ้งเขาเนาะพี่น้องหลังจากที่แรงๆแล้วก็มีฝนตกมาให้แล้วก็เอ่อน้ำก็ไหลมาจากที่สูงลงมาที่ต่ำเนาะค่ะ นี่ก็สิได้ประมาณนี้เด้อค่ะ เขาสาวหม่องก็รอดตายแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็ใหญ่ ช่วงนี้ตะเวนกำลังสิตกดินเด้อค่ะ ช่วง สี่โมงครึ่งสี่ห้าโมงแลงค่ะสาวหม่องกับพาพี่น้องเลาะเบิงทงเบิงทา ฟังเบิงเขาว่ามีจะมีพายุเข้ามากลางเดือนตุลานะพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดเนาะค่ะ ก็รอลุ้นไปนำกันว่าสิได้น้ำเพิ่มอีกบ่แต่ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะค่ะข้าวงามแล้วข้าวกำลังต้นกลมค่ะบางหม่องก็ออกฮวงแล้วเนาะค่ะแต่บ้านสาวหม่องก็หลังเจ้าเพิ่นก็ออกฮวงแล้วเพิ่นใส่ข้าวเบาแต่สาวหม่องเป็นใส่ข้าวหนักเด้อค่ะข้าวร้อยห้าเด้อค่ะ ถ้าเป็นข้าวกอขอสิบห้าก็สิออกฮวงไว้อยู่แต่อันนี้สาวหม่องใส่ข้าวหอมมะลิร้อยห้าค่ะกลมแล้วพี่น้องแต่ว่าปกตินี่ออกฮวงซอนแล้วเด้อค่ะแต่ว่าบ้านสาวหม่องเพิ่นแรงค่ะเพิ่งมีน้ำเพิ่นกำลังตั้งโตใดเนาะค่ะก่อนหน้านี้ข้าวนี่เกือบเป็นเฟียงเลยเด้อพี่น้องเกือบเป็นเฟียงเลยแบบ ใจหายแล้วค่ะว่าโอ้ปีนี้แรงคักสิบ่ได้กินข้าวแล้วค่ะพอดีฝนตกลงมาให้ก็เลยชื่นใจเลยค่ะก็ได้เอาปุ๋ยมาใส่ผ่านไปจักอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์นี้ละค่ะนี่ หลังจากที่มีน้ำนะคะเบิ้ง นี่ค่ะเห็นน้ำเป็นสะท้อนกับแสงแดดบ่ค่ะ นี่เย็น มีน้ำเราซุ่มเย็นค่ะแต่ว่าท่วมหลายก็เบาเด้อพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ว่าเอ่อประสบภัยน้ำท่วมน้ำเด้อค่ะ บ้านสมองก็น้ำพอดีอยู่ค่ะน้ำทาก็พอดีแต่ว่าหลังหม่องเพิ่นก็ท่วมเนาะค่ะเพิ่นอยู่ตีนเขาชายเขาแล้วก็ที่ราบลุ่มแล้วก็เป็นภูเขาน้ำป่าไหลลงมาเนาะค่ะก็ ส่งกำลังใจไปให้เพิ่นนำกะบ้านสมองกะประมาณนี้ละค่ะเขาเขียวงามแล้วพี่น้องดีใจแล้วค่ะ ป้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งยางฟังสะบ่ได้ไปตัดหญ้าหญ้าหกหกค่ะ นี่ค่ะ ตัดแต่หัวคะน้าแต่ว่าหญ้าอยู่ฝั่งสระบ่ไทยตัดเลยพี่น้อง ย่างมาเลาะเบิ่งอันพอดีเอาข้าว มาเกี่ยหมานำค่ะเพราะว่าเลี้ยงอ่าหมาสองตัวอยู่ทุ่งไว้เฝ้าทุ่งเนาะค่ะ ก็เอาข้าวมาให้เพิ่นแล้วก็ย่างเบิ่งน้ำเบิ่งท่าเบิ่ง ไร่เบิ่งนาเบิ่งข้าวนำ ถ้าบ่ตัดบ่กล้าย่างมาเลยนะคะ รกหลาย หญ้าคา หน่อหญ้าคากะแหลม นี่ค่ะ อยู่ฝั่งสระบ่ทันได้ตัด ประมาณอีกมือสองมือค่ะ ว่างๆพู้นล่ะค่อยสิมาตัดอยู่เทิงฝั่งสระนี้ มาเลาะเบิ่งนำค่ะว่าไอ้น้ำ เปิดน้ำใส่สระค่ะ เปิดน้ำใส่สระ สระไอ้ สระแต่เก่าค่ะ สระแต่ดน สระดั้งเดิมค่ะ หน่วยนี้ นี่ค่ะ มีน้ำแล้วค่ะบัดนี้ เดี๋ยวรอน้ำมาอีกพุ่นละก็สิได้ตื่มคักกว่านี้ แต่ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ เหลือเฟือแล้ว ใส่บ่หวาดบ่ไหว ไปท่าไอ้หดต้นไม้ต้นไหลค่ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้หดแล้วค่ะ สาวหม่องปลูกต้นยางต้นหยังก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องบ่ได้หดน้ำดอก ก็สิปล่อยตามธรรมชาติเลยล่ะค่ะ ปีกายปีก่อนนี่มีเห็ดน้ำหมากเกิดอยู่ แต่ว่าปีนี้บ่เห็นเห็ดเลย จักสิออกบ่ออก สาวหม่องก็บ่ฮู้ค่ะ ปีกายนี่มีเห็ดเขากี้อยู่ฮ่มนี่ค่ะ มีเห็ดเขากี้อยู่ฮ่มนี่ แล้วก็เห็ดปวก ปีนี้บ่เห็นสอดค่ะ ฝนมาช้าโพด เพิ่นก็บ่ทันได้ออก หรือว่าบ่ออกก็บ่ฮู้คือกัน บัดนี้มาเบิ่งฮ่มนี่ก่อนบัดนี้ หรือว่าเพิ่นต้องต้นใหญ่กว่านี้ค่อยสิออกก็บ่ฮู้คือกันค่ะ ทุกเทื่อเห็ดน้ำหมากออก ปีนี้มีเห็ดน้ำหมากออกอยู่ค่ะต้นนี้ แต่ว่าออกดอกสองดอก เพิ่นบ่ทันได้ตั้งโตได้ เพราะว่าสาวหม่องเอาเฟียงมาปก เพิ่นเฟียงหนาโพด แล้วก็แห้งนำค่ะ ดินเทิงฝั่งสระแห้งไว บ่คือดินแถวแบบที่ราบลุ่มเป็นไร่นาเป็นป่าแต่เก่า ดินฝั่งสระไอ้ถ้าน้ำบ่พออีหลีเพิ่นก็เหือดไป ใส่เสื้อเห็ดก็ใส่อยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่เห็นออก หรือว่าไอ้เสื้อบ่ทันได้เดิน หรือว่าจั่งใด หรือว่าเดินเชื้อแล้ว แต่ว่าบรรยากาศสภาพอากาศบ่ทันได้ให้ เพิ่นก็เลยบ่ทันได้เกิดก็บ่จัก นี่โพนปวกโพนนี้มีเห็ดปวกอยู่ค่ะนี่ ทุกเทื่อปวกแถวนี้นี่เป็นเห็ดปวกขึ้นมาแซวค่ะ ปีใดฝนดีๆ ปีนี้ฝนหลากหล้า เห็ดปวกก็ออกน้อยๆช้าแหน่ บ่ออกดอกมั้งค่ะบ่เห็นอีก ต้องรอฝนตกอีกจักหน่อยก่อนค่อยสิออก ทุกเทื่อนี่ออกน้ำมูนี่ค่ะ ออกน้ำมูนี่ออกข้าง ฟังสาฟังลวดหนามนี่ค่ะ เพิ่นสิออก แถวแถวนี้ที่สาวหม่องเคยเก็บเด้อค่ะ แต่ว่าปีนี้บ่บ่ทันได้เห็นเลยค่ะ นี่ต้นยางก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็แดดลมลมตกค่ะ เป็นบรรยากาศยางเบื้องไฮ่เบื้องนา ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ ไปเดี๋ยวเฮายางสิเมียบ้านแล้วละก็พาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งข้าวไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจสิบ่ยาวปานใดเด้อค่ะ เป็นคลิปสั้นๆก็บ่สั้นปานใดค่ะ พายางเลาะทงเลาะท่าไป ก็สิกลับบ้านเมียบ้านไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วล่ะค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ดี บรรยากาศช่วงแดดลมลมตก ข้าวก็ชื่นใจแล้วล่ะค่ะผ่านแล้วล่ะ อาจสิบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยต้นบ่ใหญ่คือทุกปี เพราะว่าฝนมาช้าโพดก็ดีกว่าที่บ่มาเนาะค่ะ ต้นข้าวก็จะได้ตั้งโตได้ ต้นข้าวกำลังต้นกลมหรือว่าตั้งท้องนั่นเอง เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆหรือว่าสองอาทิตย์ก็สิสอดเริ่มสอดหลายแล้วค่ะ สอดในที่นี้ก็คือว่าเริ่มโผล่ เป็นห่วงออกมาให้เห็นนะคะ นี่ล่ะก็สิได้ เห็นห่วงข้าวแล้วเนาะค่ะ ข้าวกำลังต้นตั้งท้องต้นกลม น้ำก็เต็มทุกไร่ค่ะ คิดว่าบ่มีน้ำแช่ข้าวแล้ว ปีนี้ใจหายใจหดหู่เห็นทางอื่นน้ำท่วมคือบ่แบ่งมาทางนี้แหน่ซั่นดอก แต่บ้านสาวหม่องก็ยากอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าบ้านสาวหม่องบ่มีภูเขา น้ำบ่ได้ไหลลงจากเขา เป็นที่ราบเด้อค่ะ ที่ราบสูงไพศาล น้ำมันบ่ มีท่วมดอกค่ะ เป็นฝนตกแรงปานใดก็ไหลหนีเบิดค่ะ ถ้าบ่กักไว้ก็น้ำก็บ่อยู่ ก็เป็นตาลิโตนแต่หม้องเพิ่นน้ำท่วมแล้วเนาะพี่น้อง ฝนตกก็ตกบ่พอดีปีนี้ค่ะ แต่ว่าก็จ่มบ่ได้ดอกมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะค่ะ สาวหม่องก็เว้าอั่นบรรยายให้พี่น้องฟังซื่อๆดอก เราก็บ่รู้กฎธรรมชาติดอกเนาะค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด แล้วก็บอกล่วงหน้าบ่ได้ นี่น้ำไหลค่ะ หัวคะน้าขาดด้วยนะคะ ปีซ้ายห้อยมีไม้ก่ายแต่ปีกายเนี่ยพี่น้องเอามาก่ายไว้ ทุกเที่ยนี่สาวหม่องเอามาใส่ปลาแล้วเด้อค่ะ นี่สาวหม่องใส่หม่องนี้ละ สาวหม่องยามตรงค่ะตรงป่า ผ้าเขียวหยิบแล้วก็ตรงป่าไว้ค่ะสิมีไอ้ ปลาขาวปลาต่างๆค่ะก็สิเล็ดลอดมาตั้งแต่ปีนี้แหลงบ่มีป่าเลยค่ะป่าบ่แลน ให้นี่ก็สิเป็นข้าวเหนียวค่ะนี่ ข้าวเหนียว งามเติบอยู่ค่ะหนาโพด นี่งามแหงอยู่ค่ะ ฟังฟังโซนทางนี้ก็สิเป็นข้าวเจ้าเด้อค่ะนี่ ข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิลอยหาเนาะ ก็สิประมาณนี้ละเด้อพี่น้องสาวหม่องกะก็สิเมียบ้านแล้วล่ะก็ปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะปิดคลิปไปกับให้ข้าวเหนียวสวยๆนี่ละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่สาวหม่องสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ คลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อสวัสดีค่ะ